ใส่ถุงมาเลยนะครับ ขิงใส่มาขิงเลยนะครับ คนชอบถามว่า ได้บ้างไหมครับ ก็เลยใส่ถุงขิงมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวเอาไปขังไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ ผมเห็นมันไล่กัดลูกปลานะ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกันนะ ไซส์ มันไม่ค่อยใหญ่ครับปลามันกำลังห้าวเฉยๆนะครับ ปลามันห้าวนะไซส์มันยังไม่โตนะ ไซส์มันไม่โต ปลามันห้าวปลามันห้าว สำหรับปลาคลองนะครับถ้าใครอยากโดนปลาตัวไซส์เป็นโลนะครับที่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ก็ พยายามใช้เหยื่อที่มัน ตัวใหญ่หน่อยครับเพราะมันจะดึงดูดปลาได้ดีกว่า ปลาไซส์โตได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ พยายามดูฟองอากาศนะครับ ไอปลาช่อนที่มันไซส์โตๆมันชอบทำฟองอากาศเพราะเวลามันคุดนะครับ เวลามันคุดลง ไปยังหน้าดินผิวดินนะครับมันจะชอบทำเป็นฟองอากาศนะครับ เอากัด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  กัด กัดครับ กัดตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วสายวิ่งไปแล้วสายวิ่งไปแล้ว สายวิ่งไปแล้ว อุ้ยอย่า อย่าเชียวนะ อย่า บอสครับตัวบอสไอ้ บอส บอสครับบอสโอ้โห เอาเรื่อง บอสครับบอส ไงล่ะ ไงล่ะ จนได้นะครับ จนได้นะครับไซส์บอสนะครับดูไว้นะครับนี่ คู อย่างเก๋าครับ โอ้ยเนี่ยเกือบ วัดซ้ำอีกดอกนี่หลุดแน่นอนครับ บ้า หาที่ถอด ถอดตัวนี้อันตราย